สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Hashtag แจกแจก อี พี ที่ สองร้อยสิบสอง ค่ะ ประเทศไทยอะไรก็ดราม่าได้จ้า โดยเฉพาะประเด็นล่าสุดที่กำลังโด่งดังในโซเชียลมีเดียที่มันไม่น่าจะมีประเด็นดราม่าอะไรได้เลย นั่นก็คือปล่อยเพลงโซโล่เพลงแรกของน้องลิซ่านั่นเอง เพลงนี้เพิ่งจะปล่อยออกมาเมื่อวานแค่วันเดียวนะคะ แต่เรื่องดราม่านี่บอกเลยว่าโอ้โห ต่อคิวเรียงแถวกันเข้ามาเลยมีอะไรไม่รู้เยอะแยะให้ดราม่าเต็มไปหมด แล้วใน เอ็ม วี หนึ่ง เอ็ม วี เนี่ยทำไมมันถึงมีเรื่องดราม่าเยอะแยะได้ขนาดนั้น แล้วประเด็นที่ดราม่ากันเขาดราม่าเรื่องอะไรกันบ้าง ก็ไปฟังทั้งหมดได้ใน แฮชแท็ก lalisa ค่ะ ดราม่าเรื่องแรกดราม่าชุดไทยค่ะ เปิดมากับดราม่าเรื่องแรกที่มาจากประเทศของเราเอง เพราะนี่ก็เป็นอีกครั้งที่คนไทยมองว่าการใส่ชุดไทยนอกจากจะไปถ่ายแบบ ยืนบนเวทีนางงาม หรือว่าการใส่เพื่อไปรำเนี่ยถือเป็นเรื่องผิดประเวณีอย่างร้ายแรง เรื่องราวมันก็ไม่มีอะไรเข้าใจยากค่ะ คือใน เอ็ม วี เพลง lalisa เนี่ยมันจะมีฉากหนึ่งที่น้องลิสของเราอ่ะได้ใส่ชุดไทยประยุกต์สีทองด้วย โดยเป็นฉากที่นั่งอยู่ในเก้าอี้ในโบราณสถานแห่งหนึ่ง อารมณ์เหมือนบัลลังก์ต่างทองเป็นนางพญาแล้วก็มีเครื่องสวมศีรษะที่หน้าตาคล้ายๆกับชฎาเนาะ ชาวเน็ตบางส่วนค่ะเขาก็มองว่าการที่ลิซ่าเอาชุดไทยมาทำอะไรแบบนี้แม่งไม่โอเคเลยอะหลายคนมองว่าชฎาเป็นของสูงเป็นของมีครูการนำเอามาใส่เต้นเต้นเต้นใน เอ็ม วี แบบนี้ทำให้วัฒนธรรมไทยอะเสื่อมโทรมลง สิ่งที่ลิซ่าทำอะคิดว่ามันเหมาะสมแล้วเหรอ นี่มันเป็นการด้อยค่าวัฒนธรรมไทยชัดๆ แต่ในประเด็นนี้ค่ะชาวเน็ตส่วนใหญ่เขาก็มองว่าเพ้อเจ้ออะไรกัน ชุดไทยมันเป็นของสูงที่คนไทยคนอื่นแตะไม่ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ทีรีเจนซี่ยังเอาไปโฆษณาเหล้าได้ตั้งนานหลายปีไม่เห็นมีใครมีปัญหา เราปล่อยให้ผีใส่ชุดไทยได้แต่ให้ลิซ่าเอาไปถ่าย เอ็ม วี ไม่ได้เนี่ยนะ ตลก นี่มันปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะ ยังมีคนที่มีความคิดแบบนี้อยู่อีกเหรอ ก่อนหน้านี้ค่ะ เอ็ม วี How You Like That ของ Blackpink เองก็มีการใส่ชุดฮันบกประยุกต์ซึ่งเป็นชุดประจำชาติของเกาหลี แต่เสียงตอบรับอะต่างกับประเทศไทยเลยคือตอนนั้นคนเกาหลีแบบ เย้แบล็คพิงค์ทำได้ดีมาก เพราะว่าเป็นการเผยแพร่เอาวัฒนธรรมเกาหลีเนี่ยให้แพร่กระจายไปทั่วโลกนะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วการใส่ชุดไทยเข้าไปใน เอ็ม วี เนี้ยก็เป็นความคิดของน้องลิซ่าเองนะคะ โดยน้องลิซ่าเนี่ยได้บอกกับโปรดิวเซอร์ว่าอยากให้ใส่กลิ่นอายของความเป็นไทยเข้าไปในเพลงด้วย แล้วโปรดิวเซอร์ก็จัดให้อย่างที่เห็น ตัวลิซ่าเองอ่ะก็ชอบมากๆเลย เคสนี้มันทำให้นึกถึงเคสตอนทศกัณฐ์แคะขนมครกแล้วมีคนบอกว่าไม่เหมาะสมอ่ะทั้งๆที่ทศกัณฐ์เป็นยักษ์นะแล้วก็ไม่ใช่ของไทยด้วย อีกอย่างก็คือสิ่งที่ลิซ่าใส่ใน เอ็ม วี เนี้ยมันไม่ใช่ชฎานะคะ แต่ว่ามันเป็นรัดเก้ายอด ลักษณะเครื่องหัวของไทยต่างๆเนี่ยแบ่งได้คร่าวๆเป็น สาม อย่างนะคะ อย่างแรกก็คือชฎา ชฎาเนี่ยจะเป็นการใส่ครอบหัวลงมาเลย อย่างที่สองคือรัดเกล้า จะเริ่มใส่ตั้งแต่บริเวณหน้าผากขึ้นไป และอย่างที่สามก็คือเกี้ยว เกี้ยวเนี่ยจะเอาไว้ครอบเฉพาะจุกหรือว่าเฉพาะมวยผมเท่านั้นนะ และทั้งสามอย่างที่บอกไปเนี่ยไม่มีอะไรถือว่าเป็นของสูงเลยสักอย่าง คือเป็นของที่สามัญชนคนธรรมดาใส่ได้ นางรำก็ใส่ได้ คนทั่วไปใครที่ไหนก็เอามาใส่ได้หมดเลย ผลกระทบจากดราม่าเรื่องนี้มันก็ไม่มีอะไรมากค่ะ นอกจากคนที่ออกมาว่าน้องเนี่ยโดนซัดไปไกลลิ่วเลย แล้วก็ยอดขายชฎาใน Shopee ตอนนี้ก็คือหมดเกือบทุกร้านแล้วนะ แต่เรื่องความสวยของ เอ็ม วี เนี่ยก็ต้องยอมรับว่า วาย จี เขาทำได้ปัวปังมากจริงๆนะ นี่ก็นั่งดูไม่รู้กี่รอบละ แต่ถ้าใครไม่อยากมีอาการปวดเมื่อยจากการนั่งปั่นยอดวิวให้น้องลิสของเราเป็นเวลานานแล้วก็เราขอแนะนำนี่ค่ะ โต๊ะทำงานปรับระดับและเก้าอี้เพื่อสุขภาพจาก BeWell ค่ะ ใครที่ทำงานเป็นมนุษย์หน้าจอแบบเรานะคะ ก็จะรู้ว่าสิ่งที่ประเสริฐที่สุดในการทำงานอาจไม่ใช่เจ้านายที่ดี แต่เป็นการไม่เป็นออฟฟิศซินโดรมนะ เพราะเป็นแล้วแม่งรักษายากมาก จากงานวิจัยค่ะ พบว่าจริงๆแล้วคนเราไม่ควรจะนั่งนิ่งๆเป็นเวลานานๆนะ แต่จะให้ทำไงอ่ะก็นานเรามันอยู่ตรงหน้าจอคอมอ่ะปัญหานี้ก็แก้ได้ง่ายๆ โดยโต๊ะปรับระดับจาก BeWell ค่ะ ง่ายๆ คือโต๊ะนี้สามารถปรับระดับความสูงของโต๊ะให้เหมาะกับอิริยาบถของเราได้ ไม่ว่าจะเป็นยืนนั่งก็ปรับความสูงได้หมดเลย ว้าวโคตรเท่อะแต่ที่อยากอวดยังไม่หมดค่ะ บอกเลยว่าเก้าอี้เนี้ยคือเก้าอี้ที่นั่งสบายที่สุดในชีวิต คือแม่งแม่มากเลย มันมีทั้งที่รองคอแล้วก็ที่รองหลังเลย ปกติเราจะเจอแค่อย่างใดอย่างหนึ่งใช่ปะตอนนั่งหลังตรงคือชิลมาก และที่เราชอบที่สุดคือมันเอนแบบนี้ได้เว้ย ท่านี้นี่คือดูซีรีส์สบายมากอะความสูงของเก้าอี้ความสูงของที่รองแขนแล้วก็แรงต้านของพนักพิงอะเราสามารถปรับเองตามใจได้หมดเลยนะคะ ใครที่อยากลงทุนกับสุขภาพในระยะยาวก็ไปตามได้ที่ลิงก์ข้างล่างนะ มาต่อกันที่ดราม่าเรื่องที่สองค่ะอาซาว่าดราม่าเรื่องนี้มันก็สืบเนื่องมาจากชุดไทยของน้องลิซ่าเนี่ยแหละค่ะ คือแบรนด์ที่เป็นคนออกแบบชุดไทยชุดนี้ให้น้องลิซ่าคือแบรนด์อาซาว่าอาซาว่าเนี่ยเป็นแบรนด์เสื้อผ้าไทยชื่อดังที่รับหน้าที่ออกแบบชุดในเวทีนางงามต่างๆ นับครั้งไม่ถ้วนนะถือว่าเป็นแบรนด์เสื้อผ้าที่ดีแล้วก็มีชื่อเสียงติดระดับโลกเลยแหละ ประเด็นมันติดอยู่ที่เจ้าของแบรนด์หรือว่าคุณหมูอาซาว่าเนี่ยเขาไม่ได้เข้าข้างฝั่งม็อบฝั่งประชาธิปไตยสักเท่าไหร่ ออกแนวไปทางด่าม็อบเยอะด้วยซ้ำดราม่าก็มีอยู่ว่าแค่เขาออกแบบเสื้อให้ลิซ่าทุกคนก็คือจะเอนไปอวยเขาหมดเลยเหรอทั้งๆที่เขาเป็นคนพาประเทศมาอยู่จุดนี้ด้วยซ้ำนะ อีกอย่างคือชุดเนี้ยถ้าไม่ใช่ลิซ่าใส่ก็อาจจะไม่รอดก็ได้นะ เพราะว่าถ้าดูดีไซน์จริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ค่อนข้างจะธรรมดาด้วยซ้ำสิ่งที่มันโดดเด่นจริงๆของชุดเนี้ยคือตัวเครื่องหัวกับปราสาทที่อยู่ข้างหลังนะคะ อย่างที่เราบอกไปค่ะว่าแบรนด์อาซาว่าเนี่ยทำเสื้อผ้าให้กับนางงามมานานหลายปีหลายเวทีละ แต่มันก็มีดราม่าอยู่บ่อยๆว่าอาซาว่าออกแบบชุดแบบวนอยู่ในอ่าง ไม่ได้มีการพัฒนาหรือก้าวกระโดดไปจากกรอบเดิมๆ ใช้แต่ผ้าไทยแบบเดิมๆ ไม่สามารถก้าวจากกรอบเดิมๆได้สักทีจริงๆแล้วชุดนี้ก็ไม่ได้แปลกใหม่หรือว่าสวยอะไรนะดราม่าเรื่องที่สามค่ะ มาจากฉากเดียวกันเป็นเรื่องของชาวเขมรค่ะแหมเป็นฉากที่อลังการแล้วก็เต็มไปด้วยดราม่าจริงๆนะหลังจากที่ เอ็ม วี ตัวนี้ปล่อยออกมาค่ะหลายๆคนก็ออกมาชื่นชมการทำงานของทาง วาย จี ว่าสามารถเนรมิตปราสาทหินได้สวยงามมาก แบบที่แทบจะไม่ต้องใช้ ซี จี เลย โดยชาวเน็ตเขาก็สันนิษฐานว่าปราสาทหินที่เห็นในนั้นเนี่ยมันน่าจะเป็นปราสาทหินพนมรุ้งที่ตั้งอยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์บ้านเกิดของน้องลิซ่าแต่ชาวเขมรไม่คิดแบบนั้นเว้ยเขาคิดว่าสิ่งที่อยู่ใน เอ็ม วี เนี่ยคือปราสาทเขาพระวิหารที่เคยตกเป็นข้อพิพาทกันระหว่างไทยเขมรซึ่งติดกับชายแดนจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ชาวเขมรเนี่ยถึงกับโพสต์รูปแล้วก็แคปชั่นว่าขอบคุณทาง วาย จี ที่มองเห็นถึงความสำคัญวัฒนธรรมของเขมร โดยการนำศิลปะของเขาพระวิหารไปใส่ใน เอ็ม วี ด้วย นอกจากนี้ที่พีคกว่านั้นก็คือมีการโพสต์ว่าเลือดของลิซ่าเนี่ยคือเลือดเขมร ร้อยเปอร์เซ็นต์ บุรีรัมย์เท่ากับเขมร เพราะฉะนั้นลิซ่าจึงเป็นความภูมิใจของชาวเขมร โอ้ว้าว ไปไกลแล้วแม่ แล้วจริงๆ ปราสาทหินที่ว่าเนี่ยมันเป็นศิลปะของทางเขมรหรือของไทยกันแน่ เอาจริงๆมันก็ไม่ใช่ของทั้งสองประเทศค่ะ เพราะมันเป็นวัฒนธรรมของทางขอม ขอมเนี่ยเป็นชนชาติที่มีอยู่ก่อนการแบ่งเส้นประเทศ แล้วชาวขอมก็มีการเดินทางไปทั่วเอเชียอาคเนย์เลยไม่ว่าจะเป็นลาวเวียดนาม ไทย พม่า เขมร ดังนั้นวัฒนธรรมของขอมมันก็เลยปรากฏอยู่ในหลาย ๆ ประเทศ พูดง่าย ๆ ว่าปราสาทหินเนี่ยมันไม่ได้เป็นวัฒนธรรมของประเทศใดประเทศหนึ่งนะ เอาจริง ๆ เราสงสัยมากเลยว่าจะเคลมกันไปทำไมเคลมเราได้อะไรก่อน เรื่องที่ สี่ ค่ะ การ call out อย่างที่เรารู้กันว่าลิซ่าเนี่ยเป็นหนึ่งในศิลปินที่ไม่เคยออกมา call out เรื่องการเมืองหรือสถานการณ์ในประเทศไทยเลย ไม่เคยพูดถึงไม่เคยรีทวิตไม่เคยลงสตอรี่อะไรใด ๆ เลย จนก่อนหน้านี้เกิดเป็นกระแสแบนลิซ่านะคะ เพราะหลาย ๆ คนมองว่าลิสเนี่ยอยู่ในจุดที่เป็นกระบอกเสียงของประเทศได้อะพูดอะไรไปทั้งโลกก็ฟังหมด พูดอะไรทั้งโลกก็สนใจ แต่ทำไมลิสถึงไม่ยอมมาเป็นกระบอกเสียงให้กับบ้านเกิดตัวเองเลย ทั้งๆที่ศิลปินเกาหลีหลาย ๆ คนเขาก็ออกมา call out การเมืองเป็นเรื่องปกติ ก่อนที่จะมีอีกฝั่งมาบอกว่าลิสเนี่ยทำงานกับค่ายใหญ่นะคะ มีการเซ็นสัญญาแล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์หลายแบรนด์ดัง การที่ออกมาพูดอะไรสักอย่างมันอาจจะกระทบกับสถานะการทำงานของน้องได้ เรื่องนี้มันเลยทำให้น้องไม่สามารถพูดหรือแสดงความเห็นอะไรได้หรือเปล่า แต่ทางลิซ่าเองก็ไม่เคยออกมาให้สัมเกี่ยวกับการเมืองใดๆค่ะ จนเรื่องนี้ก็จบไป และสำหรับใน เอ็ม วี Lalisa ค่ะ มันมีฉากหนึ่งที่เป็นฉากที่น่าจะดูธรรมดาสำหรับประเทศอื่น แต่สำหรับประเทศไทยนี่โห ใช่เลยคุมฝูงชนแน่นอน คือมันเป็นฉากที่ลิซ่าเนี่ยถือโทรโข่งแล้วก็บุกไปในที่เกิดเหตุพร้อมกับแดนเซอร์ที่แต่งตัวเป็นชุดตำรวจคล้ายๆกับชุดเจ้าหน้าที่คุมฝูงชนนะคะ แล้วก็มีควันเหมือนอารมณ์แก๊สน้ำตาในม็อบเลย และเนื้อเพลงท่อนที่ลิซ่าร้องในฉากเนี้ยก็แปลไทยได้ว่าที่รับรับโข่งไปโพ้งออกมาโพ้งผ่านลำโพง ฉันบอกว่าฉันไม่ได้ยินคุณดังนั้นคุณต้องพูดออกมาให้ดังๆ คนอื่นนะไม่รู้เรื่องเราหรอก ปกป้องมันเหมือน barrier สัญญาว่าจะไม่มีอะไรน่ากลัวไปกว่าฉันเชียวละขืนใครมายุ่งกับคุณฉันจะจัดยัดคดี ฉันจะปกป้องคุณแบมแบมแบมซ้ำแล้วซ้ำเล่าสิ่งที่ข้อมือฉันฉันเรียกมันว่าฟลินสโตนส่งเสียงเตือนบอกให้โลกรู้จุมพิตชื่อฉันเน็ตบางส่วนก็เลยมองว่าเฮ้ยนี่น่าจะเป็นการ call out ถึงสถานการณ์ในประเทศไทยนะ มันต้องใช่แน่ๆเลยแล้วทาง เอฟ ซี ของลิซ่าเนี่ยก็เอาไปอวยเรื่องนี้กันใหญ่เลยค่ะว่าในที่สุดลิซ่าก็ออกมา call out แล้วนะ แต่ชาวเน็ตบางส่วนก็งงว่ามันเป็นการ call out ยังไงวะ ไม่เห็นมีการพูดถึงความรุนแรงที่รัฐบาลใช้ในการสลายการชุมนุม ไม่เห็นมีการพูดถึงความแย่ของรัฐบาล การพูดถึงเยาวชนที่ออกมาสู้เพื่อประชาธิปไตยแล้วโดนยัดข้อหาต่างๆ นานาเลย เนื้อเพลงมีทั้ง barrier มีทั้งการยัดคดี ถ้ามันเป็นการ call out จริงๆ คือลิซ่า call out ฝ่ายตำรวจว่าตำรวจทำถูกแล้วหรือเปล่า คือเขาพยายามจะบอกว่าจริงๆ เอ็ม วี เพลงนี้มันดีนะ เพลงก็เพราะลิซ่าก็ดี แต่ประเด็นที่จะมาอวยว่าลิซ่า call out อ่ะมันไม่ได้ ถ้าจะ call out จริงๆ ต้องแบบคุณโฟกัสนู่นโพสต์ไปเลยตรงๆว่าประเทศนี้เกิดอะไรขึ้น ส่วนอีกฝั่งค่ะเขาก็บอกว่าพวกแกจะใช้ Google Translate ในการแปลเนื้อเพลงไม่ได้นะเว้ย คือภาษามันมีอะไรซ่อนอยู่ของมัน เนื้อเพลงเนี้ยจริงๆมันจะถอดความได้ประมาณว่าใช้โทรโข่งเราพูดดังๆเลยการโดนปิดปากเนี่ยมันน่ากลัวแต่ไม่มีอะไรน่ากลัวไปกว่าฉันหรอกถ้ามีใครจะมาทำร้ายคนของฉันแล้วก็ฉันจะปกป้องคุณเองพวกนั้นน่ะสู้ไม่ได้หรอกเพราะพวกนั้นน่ะเป็นคนยุคหินส่วนทีมสุดท้ายค่ะเขามองว่าลิซ่าทำเพลงนี้เขาทำมาขายเฉยๆอ่ะเขาหากำไรเขาหา benefit จากการทำเพลงเขาไม่ได้ทำเพลงออกมา call out ซึ่งมันก็ไม่ผิดและมันก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะไปว่าน้องด้วยเพราะว่าเขาเป็นศิลปินเขาไม่ใช่นักเคลื่อนไหวทางการเมืองพวกเราอ่ะเอาความคาดหวังไปใส่ตัวน้องเองหรือเปล่านะดราม่าเรื่องถัดมาเป็นดราม่าเรื่องของความเป็นไทยอีกแล้วค่ะเป็นเรื่องของฉากสวยงามความเป็นไทยฉากนั้นแหละแหละคือมันมีชาวเน็ตบางส่วนมองว่าประเทศไทยหรือว่าคนไทยโปรดิวเซอร์คนไทยอ่ะไม่เห็นค่าความสวยงามของวัฒนธรรมไทยที่มีอยู่สุดท้ายทางเกาหลีก็เลยเอาไปประยุกต์ไปทำเป็น เอ็ม วี ซะสวยงามอลังการไปรอบโลกเลยแต่อันนี้เราเถียงนะจริงๆ เอ็ม วี เพลงเมลีเพลงสีดาพระเอกลิเกในพวกเพลงลูกทุ่งเนี่ยมีการใส่ฉากความเป็นไทยหรือว่าวัฒนธรรมไทยไปเยอะมากนะแต่ว่ามันคงไม่ได้ปังเท่าของ วาย จี อ่ะก็แหมประเทศเราส่งเสริมอะไรแบบนี้ซะที่ไหนเนาะดราม่าเล็กๆเรื่องฟอนต์ของคำว่าร้านอาหารไทยในฉากเปิดค่ะเรื่องนี้ไม่มีอะไรมากก็แค่กราฟิกไม่ถูกใจสิ่งนี้สุดท้ายเป็นดราม่าถึงวงการ เคป๊อปทั้งวงการในปัจจุบันเลยที่คนไทยอ่ะเป็นติ่งศิลปินเกาหลีเยอะมากแล้วก็รักศิลปินเกาหลีจนไม่ยอมให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ในทางที่ไม่ดีใดๆก็ตามถ้าใครออกมาพูดถึงผลงานของศิลปินเกาหลีในทางที่ไม่ดีอ่ะก็จะโดนถล่มจากเหล่า เอฟ ซี หรือว่าโดนทัวร์ลงมากมายมหาศาลเลยนะทั้งที่ความจริงหลายๆครั้งมันเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ตามเนื้อผ้าด้วยซ้ำอ่ะไม่ได้มีการใช้คำหยาบหรือดูหมิ่นศิลปินอะไรเลยพอมันเป็นแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราถึงไม่มีสิทธิ์ในการวิพากษ์วิจารณ์ผลงานเกาหลีเลยอะโอเคค่ะและนี่ก็คือประเด็นดราม่าที่เราพอจะสรุปมาได้จาก Twitter นะคะจริงๆมันมีดราม่ายิบย่อยกว่านี้อีกนะไม่ว่าจะเป็นฉากการเต้นรูดเสาของน้องลิซ่าที่บางคนมองว่าเฮ้ยมันเป็นการสื่อถึงการเต้นอาโกโก้รูดเสาในพัทยาหรือเปล่าแต่ใดๆก็ตามค่ะในบรรดาความเห็นทั้งหมดของดราม่าเนี้ยความเห็นที่เราชอบที่สุดก็คือหยุดดราม่าแล้วดู เอ็ม วี ให้สนุกเถอะแล้วทุกคนมีความเห็นยังไงกับ เอ็ม วี ตัวนี้บ้างคะใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยกับดราม่าตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้ข้างใต้นะและเหมือนเดิมค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปการสรุปข่าวสรุปแฮชแท็กแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในแฮชแท็กหน้านะ บ๊ายบาย โอ้ยนั่งสบายจัง